สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีคุณพ่อ FC ทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยครับ พบกันอีกแล้วครับผม กะเอานกบักอาดูอินเฮาเนี่ยครับ หลังจากที่ว่ามีเชลยหนึ่งแต้มแล้วกะเอามาฝึกอีกครับผม กะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาสิเข้ากล้องง่าย แล้วก็ออกกล้องง่ายกว่าเก่าแล้วครับ เฮากะยังว่าเนาะครับเนาะ นกใหม่เฮาก็ต้องหมั่นฝึกขยันฝึกเรื่อยๆครับ กะใจเย็นๆครับ ผู้ที่เพิ่งเล่นนกดินใหม่ๆ หรือว่าผู้ที่กำลังหัดนกฝึกเนาะครับเนาะ หัดนกดินต่อดินเฮานี่ละ กะใจเย็นๆครับ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องรีบร้อน กะมื้อใดมื้อหนึ่งละ บ่เป็นมื้อนี้ก็ต้องเป็นมื้ออื่นครับ บ่เป็นมื้ออื่นก็ต้องเป็นมื้อฮือ ว่าถ้าเฮามีความพยายามครับ แล้วก็ใจเย็นกับมันครับ เฮากะต้องใส่ความดูแลเอาใจใส่จักหน่อยครับ เพราะว่านกฝึกส่วนมากมันสิงอแงครับ เพราะว่า <laughs> ยังว่าล่ะครับ ไล่เข้ากล้องก็ยากเนาะครับเนาะ ไล่ออกกล้องก็ยาก กะมีแต่แนวยากๆนะครับ กะแต่ว่ากะเนี่ยครับ หลังจากที่ว่าเขาติดเชลยแล้วกะรู้สึกว่าเขาสิปากเบาคักกว่าเก่าอยู่ กะมีการนี่ครับ เริ่มสิโยน เริ่มสินั่นแล้ว มื้อนั้นกะยังว่าครับ เห็นนกป่ามาก็เฮียกเอาเลย ก็หมานไปเลยครับมื้อนั้น พอแต่หลังจากนั้นครับ ก็รู้สึกว่าเขาสิเล่นง่าย เล่นปากเบากว่าเก่าอยู่ ก็รู้สึกว่าสิเป็นขันโยนขันหยังนั่นแหละ ก็มื้อนี้เอามาฝึกอีกครับ บ่รู้ว่า อาจารย์สิตั้งกล้องไว้นำละ ตั้งกล้องให้คุณพ่อ ให้อาจารย์ ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ได้ชมเบิ่งว่ามันมีการพัฒนาขึ้น ว่ามันไปถึงขั้นใดแล้วครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ก็ผมออกประมาณหลักที่ 4 เนาะครับเนาะ ที่ว่าติดเชลย แล้วก็หลักที่ 5 ผมก็ไปแป๊บเดียวครับ ก็ถือว่าขันโยนขันหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปครับ บ่ได้ตั้งกล้องหยังเลย แล้วก็มื้อนี้ผมก็มาใหม่ จะเป็นหลักที่ 6 ของเขาแล้วครับ บ่แม่นหลักที่ 6 หรอกครับ เป็นการออกฝึกครั้งที่ 6 ของเขานะครับเนาะ ก็คาดว่านี่ครับ ก็น่าจะขันนั่นแหละ เพราะว่าครั้งที่ 5 ผมไปฝึกกับหลานชายครับ ก็บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ไปฝึกเล่นๆนะครับ บ่ได้จริงจังอิหยัง ก็ถือว่าขันโยนอยู่ ครั้งที่ 5 ของเขา บัดนี้ออกครั้งที่ 6 ครับ ผมก็สิตั้งกล้องให้เบิ่งอยู่ คาดว่าน่าจะขันอยู่แหละครับ หม่องที่เฮาสิใส่นะครับ ผมจะว่าสิไปใส่โฮมสาดโฮมนั่นล่ะนะ ต้นสาดต้นนั้น เพราะว่านกมันมักจับครับ ก็คิดว่านะครับ เดี๋ยวผมไปใส่นกแล้วก็สิหาหม่องใส่ แล้วก็สิตั้งกล้องจักคราวล่ะครับ เอาครับ ก็ตามที่เฮาได้ตั้งกล้องไปนะครับเนาะ ก็ถือว่านี่ครับ ผมก็ถือว่าโดนอยู่ ก็บ่ซ้ำว่าโดนปานใดดอกครับ ก็ประมาณหว่าง 4-5 นาทีมั้ง ส่วนกว่ามันสิขัน ผมก็ตัดเอาตอนมันขันมาให้คุณพ่อให้อาจารย์ได้ชมเบิ่งว่านี่ครับ ว่ามันมีการพัฒนาขึ้นอยู่ ก็ถือว่าขันแล้วล่ะครับบัดนี้ เอ้า ขันแบบนี้ก็ถือว่าครั้งต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ ก็น่าจะเล่นดีกว่าเก่าอยู่ ก็บ่น่าสิมีหยังผิดพลาดดอกครับ คันมาถึงขั้นนี้แล้วก็ รอบต่อไปก็รอให้มันติดเชลยหลายๆ ตัวครับ มันจั่งสิเล่นดี นกพวกเนี่ย แฮงแต่ติดเชลย แฮงแต่เก่งครับ นกพวกเนี่ย ออกดูๆ ครับ หมั่นออกครับ ผู้ใดที่กำลังฝึกนกใหม่อยู่ หรือว่ากำลังเนี่ยครับ แอบนกหรือฝึกนกดินเนี่ยแหละ ต้องใจเย็นครับ เฮาใจเย็นๆ ครับ บ่ต้องฟ้าวครับ นี่ครับ ป่าที่ผมมาต่อกันนี่ครับ นะครับ มื้อนั้นกับบักบินคูนะครับเนาะ นี่เฮาได้อยู่นั่น ที่ว่าผมใส่อยู่อันต้นบักพร้าวนะครับ ที่ว่ามันบินลงมาจากต้นบักพร้าวถืกนะครับ ต้นบักพร้าวต้นนั้นละ ป่านี่มันเป็นต่อครับ เอาไปกะจวดแล้วเด้ครับ บักบินคูตัวนั้นนะ เอาไปได้ประมาณกี่มื้อนี่แหละ ก็เริ่มสู้นกแล้วครับ นะ บักบินคูนะ ออกจากได้อยู่ต้นบักพร้าวครับ แต่ว่านี่ครับ มื้อนี้หลังจากที่เฮามาใส่เนี่ย ผมก็ใส่นะ นั่นละ ต้นซาดต้นนั้นละ ก็ถือว่านกป่านี่เป็นต่อคือจั่งคุณพ่อว่าแหละครับ เพียครับ เสียงนกขันอยู่เพีย เฮามาฝึกนกกับฟ้า มาฝึกบ่ถืกหม่องครับ ฝึกหม่องบ่มีนกครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ ก็แนะนำกันอีกเรื่องนะครับเนาะ ฝึกนกเนี่ย พยายามฝึกหม่องที่ว่ามีนกป่าขันนะครับ อย่าไปฝึกหม่องที่ว่ามันเป็นป่าเงียบครับ มันบ่นั่นปานใดเด้ เพราะว่านกเฮามันนกใหม่ครับ มันสิบ่ค่อยขันปานใด มันสิบ่รู้จักครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะครับเนาะ อาจารย์หรือว่าคุณพ่อที่ว่าฝึกนกดินนี่ พยายามไปฝึกเนาะครับเนาะ หม่องที่ว่ามันมีนกใหม่ครับ เอ้ย มีนกป่าครับ หม่องที่ว่ามันมีนกป่าขันสีชุมๆ สีหลายๆ เนี่ยจักหน่อย แล้วก็เฮาก็สิได้สังเกตเบิ่งว่านกเฮาเวลามันเห็นนกป่าขันแล้วมันสิเอาไวบ่หรือจั่งซี้ มันสังเกตได้ดีอยู่ครับ หมายบ่ดีดอกครับนี่ นำหมู่นี้ต่อบ่ได้ดอกนี่ ดินเพิ่นไถใหม่แล้วมันเป็นดินทรายครับ แต่ย่างก็ล่มครับ บ่วงนี่ปักบ่ได้แท้ครับ คันแม่นนกปักไปนี่บินเรียบร้อยเลยครับ โผนบาดเดียว นี่เพียครับ นกมันอยู่เพีย ในป่าอยู่คาเพียพุ้นนะ เสียงขันอยู่พุ้น นี่นะครับ หม่องบักบินคูนะก็นะครับ ต้นมะพร้าวเดิ่นนั่นน่ะ เดิ่นป่าม่วงหน่อยๆ ทางนี้มันย้อนแสง มื้อนั้นก็รอบที่ว่ามันลงแล้วบ่ถืกเนี่ย นี่แหละ ลงจากนี่แหละ ผมก็ใส่เดิ่นนี่แหละ ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันปลูกมันครับ บัดนี้คุณพ่อเจ้าของไร่เพิ่นก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่านี่ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ มันเป็นต่อ เป็นตาเป็นต่ออยู่ดอกครับ เพราะว่ามันขัน มันเหียก มันหยังแล้วล่ะ เดี๋ยวผมสิตัดให้ชมเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิตัดอันนี้ครับ ตัดให้ชมเบิ่งว่ามันขันบ่ เพราะว่าผมเคยแอบถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวไปชมที่ว่านกบักบินคูมื้อนั้นครับ ครับผมก็ตามที่ คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็ได้ชมเนาะครับเนาะก็ถือว่า คืออยู่เด้ครับผมว่านกป่าเนี่ยก็ น่าจะเป็นต่อไวๆนี่แหละคิดว่า เพราะว่าตอน อยู่บ้านนะครับมันก็หลายเที่ยอยู่เพราะว่าผมก็บ่ได้ถ่ายเนาะผมก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยได้อยู่หลังบ้านปานใดก็ ได้ยินเสียงมันขันแล้วมันก็ คูเดียวครับมีคูใส่กันอยู่ ถึงขันแล้วก็คูไปเองแล้วก็ขันแล้วก็คูใส่กันกับบักนั่นละข้างๆกันนั่นละก็ คืออยู่ครับคิดว่าสิเลี้ยงไว้แหละปกติผมบ่เลี้ยงนก สองกุกห้อยหรือว่าสองกุกเต็มไงผมเป็นคนบ่มักนกสองกุกเนาะครับเนาะก็ มีตัวนี้ตัวเดียวแหละที่ผมสิเลี้ยงไว้นกสองกุกห้อย เพราะว่ามัน นี่ครับมันหม่องข้อดีมันคือมื้อนั้นมันบินคูเนาะครับเนาะมันเป็นของแปลกครับถือว่า ก็แปลกละไปเฮาก็ ครับก็สิลองเลี้ยงลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดถึงอีกอย่างหนึ่งเสียงมันก็เท่ดีครับ <laughs> เสียงน้อยเสียงกัดๆ เสียงน้อยน้อยกัดเลยล่ะเสียง ถือว่าแปลกดี บินคูอีกต่างหากก็ นี่ครับหมายเฮากัน มันเป็นแต่นี่นะครับเขาเจ้าปลูกป่ามันปลูกอันนี้เบิดแล้วมันบ่มีหม่องใส่ครับนี่ นกตัวนึงก็เหียกอยู่ทางหลังผมนี่แหละน่าจะนอนอยู่นี่แหละทางหลังนี่แหละ ครับนี่นะมื้อนี้ก็นี่ครับฝากFC ฝากคุณพ่อฝากอาจารย์ทุกท่านทุกคนแหละครับที่ว่ากำลังฝึกนกใหม่เนาะครับเนาะก็ให้เฮาใจเย็นๆครับ ก็มีความพยายามนิดหน่อยเฮาก็ใจเย็นๆครับบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องรีบร้อนครับ มีเวลาก็ฝึกไปครับหลักหนึ่ง30นาทีหลักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหรือว่าเฮาสิย้าย2หลักหลักละ30นาทีหรือว่าเอาไว้เป็นชั่วโมงก็ได้ครับ หลักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอีกหลักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็เอาเข้าบ้านหรือว่าเอาเข้ากล้องกินน้ำกินเนี้ย ครับอย่าไปฝึกโดนกว่านั้นเพราะว่านกไม้นะครับเนาะขาเฮาฝึกโดนกว่านั้นมันสิ หิวน้ำหิวเงี้ยครับเพราะว่าค่ะ เอาเกิน2ชั่วโมงไปก็ถือว่าโดนเลยเด้ครับแต่ว่า มื้อนี้ผมก็ถือว่าเกินอยู่เนี่ยก็สิเกิน2ชั่วโมงอยู่คือว่าก็ออกมาได้โดนเติบแล้วล่ะก็ นี่ครับเลี้ยง ที่สิมาฝากคุณพ่ออาจารย์กันนี่ครับมีประมาณนี้นะครับกัน ได้นี่ครับเนาะอัปเดตนี่นะครับการพัฒนาการของมันนี่แหละว่ามัน มีความคืบหน้าบ่นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ เอาครับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ